นี้มาตลอดอยู่แล้วโดนด่าโดนบ่นเป็นเรื่องธรรมดา กูยังโดนเลย เอาเป็นว่ากูไม่โกรธมึงมึงไม่โกรธกูแค่นั้นแหละเราเข้าใจกัน เพราะผมเชื่อว่ามันมันไม่ได้เสียหายอะไรถูกไหม พี่ผมจะบอกว่าแฟนคลับผมมีคนรักผมก็มีแต่เวลาที่ผมโดนอย่างบางทีผมโดน โดนตีโดนกระทืบโดนอะไรเจ็บๆอย่างเงี้ย ยังไม่มีใครมาพูดอะไรเลยเพราะเขาเข้าใจว่ามันเป็นการแสดง เหมือนกับเบลเล่นกับพี่บาสเนี่ยถ้าผมรู้ว่าผมเล่นแล้วพี่ผมเจ็บผมไม่เล่นหรอกครับ เพราะผมรักพี่บาสผมไม่ได้เกลียด ผมรักเขาเขาคือพี่ของผมเรารักกัน แต่ผมเลือกที่จะโดนด่าไม่เป็นไร ผมโดนด่าได้ไม่เป็นไร เพราะว่า แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าจะเข้ามาด่าผมทำไมว่า เล่นแรงมั่งซาดิส ทำไมไม่ไปเล่นกับลูกกับอะไรไป คือมันมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกนี่ ว่าถ้าจะด่าก็ด่าผมก็ได้ไม่ต้องมา ล่วงเกิน ลามไปยันครอบครัวผมเนี่ยผมว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับผมเลยอย่างเงี้ย ยอมโดนด่าได้ไม่เป็นไรครับ ผมจะไม่ตอบโต้ใครทั้งนั้น ผมเบื่อแล้ว เพราะผมคิดว่า ผมเล่นไปอย่างเงี้ยผมเล่นกับพี่ชอนผมเล่นกับพี่บาสเงี้ยพี่ชอนเข้าใจผมพี่ชอนไม่ได้ด่าผม พี่บาสไม่ได้ว่าอะไรผมเลยพี่บาสบอกให้ผมเล่นด้วยพี่บาสเป็นคนกระซิบให้ผมเล่นด้วยไม่เชื่อไปถามได้เลย เหมือนงานมหกรรมที่ผมทีบแกที่ผมทีบแกแกก็เป็นคนกระซิบให้ผมทีบ อ่าถูกไหมว่าแล้วผมผิดอะไร ถูกไหม จะมาด่าผมทำไม ว่า ทำไมไม่ลอง ทำไมไม่ลองไปถามพี่บาสก่อนล่ะว่า เออที่ผมทีบเนี่ยผมทีบเองผมแกล้งเองหรือยังไงอะไรเงี้ย บางทีก็บอกว่าผมมาเล่นเกินไปอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะผมไม่เล่นอะไรเลยก็บอกว่าผมขำกี่โมง พอผมเล่นไปก็บอกว่าผมเล่นแรงเล่นไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ เหนื่อยเนอะ วันหนึ่งแบกรับอะไรบ้างกี่อย่าง ไม่เคยถามหรอก คุณก็จะเอาแต่สิ่งที่คุณถูกใจอ่ะ <laughs> หนูยอมโดนด่าได้ด่าหนูเลย หนูชาซะแล้ว
เพลงนี้มันทันสมัยเหรอ
มิล่าดานอต น้องฉัดจัด บอกแล้วนะ พูดพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีสินค้าโชว์เดี๋ยวโดนอีกไม่ปักตะกร้า ก็ถึงบอกไง ใครก็ได้ ลุมกระทืบกูที กูจะไม่บ่นสักคำเลยกูจะไม่ว่าสักคำเลยใครก็ได้ลุมกระทืบกูสักทีเถอะ ใครก็ได้ ถ้าใครกระทืบผมห้ามไปเม้นว่าเขาห้ามไปประท้วงเขานะถ้าใครไปประท้วงแสดงว่าคนคนนั้นไม่ใช่แฟนคลับเบลเนกลาบไม่ใช่บ้าน บี เอฟ ซี ใครก็ได้ลุมกระทืบกูที ชอน วันนี้ตีผมหนักๆเลย กระทืบผมหนักๆเลยวันเนี้ย ฮะ เอาน่ะผมอยากโดนวันเนี้ย กระตุ้นผมทีเถอะ พี่กระทืบผมเลย <laughs> ไม่มีใครเก็บผมบอกแล้ว ถ้าใครไปเม้น ใครไปเม้นด่าพี่อ่ะแสดงว่าคนนั้นไม่ใช่แฟนคลับผม ผมรับผิดชอบเอง เดี๋ยวถ้าใครด่าพี่เดี๋ยวผมด่ากลับเดี๋ยวถ้าพี่ทำผมแล้วใครด่าพี่เดี๋ยวผมด่ากลับเองเดี๋ยวผมปกป้องพี่เอง พี่กระทืบผมหนักๆเลยวันเนี้ย เออพี่กระทืบผมหนักๆทีถ้าเกิดใครด่าพี่ผมออกตัวเอง มา พี่ช่วยกระทืบผมทีเถอะ ไหวแล้ว <laughs>
อันนี้ของใครเนี่ย
นี่เรื่องอะไรครับ เรื่องใหม่
ใช่หายไปอันหนึ่งไงเลยค่ะ
พี่ไอ้
แล้วก็หายไปหมดทั้งสกอตเทปทั้งแม็กทั้ง ทั้งที่ตัวงัดทั้งไอตัวแกะแม็กหายไปหมด
ไปไหน ไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มากมาย ไม่ทัน เจ้าน้องไม้ประเดี๋ยวเธอ
ทำให้เจ็บใจใจ
ไหน บอกรักเธอรัก เธอแม่เธอรัก เออ To the friend, the summer, the one, the shade of a find the K. When the same when the Tell me the bless some of it. You tell the part the one come again. Sayมันเทนมันช่วยก็เว ขับเสีย เจ้าน้องมา กราบลา ขอบคุณของขวัญครับ เจ้าน้องไม้ประดิษฐ์ โอ้เจ้าชอบมาดี แม่พวงมาเลย ไว้นะเธอ พวงมาเลย
แล้วก็หางกูมันโยนหางเองก็ได้ โยนหางเอง แต่คนประคองประคองหางได้โดนไฟมึงไม่ใส่ใส่ชุดดำไปด้วยนะ ไอ้โนไปไหนไอ้โนกระตุกปากได้แล้วเนี่ยปากก็อาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
แล้ววันนั้นใครเชิดหางพญานาควะ ตัวเขาไปก่อนหางอีก <laughs> ไปยืน
อดใจรอสักครู่ครับฟังเพลงจากพวกเราทีมงานไปก่อนครับเดี๋ยวศิลปินกลับมาพบอีกภาพคือผมนนท์ปัญญาทู และนี่เป็นหน้าที่ของน้องนฤพัฒน์ขึ้นสู่ด้านบนเวทีและก็รำถวายมือรำโชว์และออกแขกทันทีครับท่านผู้ชมอีกสักครู่ครับ
พี่กิตไอพี่กิตกูพี่กิตพี่เตะ สามสิบอะบิ๊กมาดึกอะ ท่องท่องเพลงลอตเตอรี่ไว้มั่งนะเผื่อผมเสียงไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ ราชธานีเก่าอู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวีคนดีศรีอยุธยา สวัสดีครับ ขอบคุณเจ้าของของขวัญทุกคนนะขอบคุณที่เมตตาผมนะ กำลังใจเบลให้เบลด้วยนะครับทุกคน เลิฟนะครับ เปรียบตัวข้า ต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ
ฝันวันนี้ เพราะว่า ทำงานกลับมา เยี่ยหน้าดำเลยเยี่ยอะไรวะ มันไม่ได้มันอยู่ไหนไม่รู้ ไม่ไม่ได้กูฝันเห็นมัน ก่อนจะตื่นในฝันเห็นมันว่ามันกลับมาทำงานกลับกลับแล้วกลับได้ไงไม่ได้โทรเลยบอกกลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว หน้าดำเมี่ยมเลยเฮียกูว่ากลับได้ไงวะ ไอ้ฝันจริงๆฝันตอนที่ก่อนจะตื่นเนี่ยวันนี้กลางวันเนี่ย
ฉันก็ไม่นอนหรอก แม้มันเป็นคืนที่เหงา
สวัสดีครับ
ใช่อาชีพฮะ ที่เราทำเป็นอาชีพใหม่ๆ
ใคร จริงเหรอ <laughs>